สวัสดีค่ะ ทักทายจากเพนซิลเวเนียนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูแปลงผักสลัดนะคะ หลังจากที่ฝนตกแล้วก็ครึ้มติดต่อกันหลายวันนะคะ วันนี้เพิ่งจะมีแดด แต่ก็จะมีประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะครึ้มแล้วก็ฝนจะตกอีกนะคะ เย็นนี้ฝนจะตกอีก ตกแทบทุกวันนะคะ แล้วก็อากาศครึ้มตลอดเลย อันนี้เป็นผักสลัดที่งอกอายุประมาณเกือบ4สัปดาห์แล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกจะโตช้าหน่อยเพราะว่าอากาศแปรปรวนนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นผักกาดที่อายุเท่ากันนะคะ ดูความแตกต่างนะคะ อันนี้จะใหญ่มากเลย เพาะแล้วก็ปลูกไว้ในบ้านนะคะ ได้รับแสงค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่าข้างนอกนะคะ อันนี้เอาให้ดูเนื่องจากว่าเปรียบเทียบกันว่าสภาพแวดล้อมต่างกันเนี่ย ความสมบูรณ์แล้วก็ขนาดของผักจะต่างกันนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ อันที่ปลูกนอกบ้านเนี่ยจะเล็กนิดเดียวนะคะ เล็กๆ เพราะว่าถ้าอากาศหนาวมากเขาก็ไม่โตนะคะ ถึงแม้เขาจะชอบอากาศเย็นแต่ถ้าหนาวจัดนะคะ หนาวจัดเขาก็ไม่โตเช่นกันค่ะ ต่างจากที่ปลูกในบ้านนะคะ ซึ่งได้รับแสงแล้วก็อากาศไม่ได้หนาวมากนะคะ ค่อนข้างเย็นแล้วก็อุ่นๆพอดีที่พืชจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ นี่ค่ะ ขนาดต่างกันมากเลยนะคะ นี่ก็เหมือนกัน มาดูฝั่งนี้บ้าง loose leaf นะคะ อันนี้เป็น loose leaf นะคะ ต่างกันเช่นกันนะคะ ในกระถางคือปลูกในบ้านนะคะ ให้คุณผู้ชมดู นี่ค่ะ อันนี้ถ้าจะทานก็เด็ดใบทานได้แล้วนะคะ ในกระถางเล็กๆ ก็ยังไม่ได้ย้ายกล้านะคะ อาจจะยังไม่ได้ย้ายช่วงนี้ เพราะว่าอากาศแปรปรวนมาก เดี๋ยวก็จะติดลบช่วงกลางคืนนะคะ แล้วก็บางวันก็1องศา 2-3 องศาอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอกลางวันก็อุ่นขึ้นบ้างนะคะ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฝนตก แล้วก็ครึ้มนะคะ เพราะฉะนั้นผักก็เลยไม่งามนะคะ ผักที่อยู่ข้างนอกนี่จะโตช้ามาก แต่ว่าที่อยู่ในแปลงกับในกระถางนี่ขนาดต่างกันเนี่ยค่ะ ก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าสภาพแวดล้อมแปรปรวนนะคะ อากาศแปรปรวนผักก็ชะงักการเจริญเติบโตนะคะ เนี่ยค่ะ ดูไซส์ต่างกันมากเลย อันนี้เล็กๆนะคะ กับอันนี้ เนี่ยค่ะ ในกระบะนี่ทานได้แล้วนะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ก็พาออกมาตากแดดนิดนึงนะคะ พาออกมาตากแดดนิดนึง เดี๋ยวสัก2 ชั่วโมงฝนก็จะมานะคะ ฟ้าจะครึ้ม ฝนก็จะมาเย็นนี้นะคะ ก็จะครึ้ม ส่วนใหญ่จะครึ้มนะคะ ผักก็เลยไม่โต เนี่ยค่ะ ดูสิ อายุเท่ากันนะคะ ในกระถางกับในแปลงเนี่ยอายุเท่ากันค่ะ นี่นะคะ ส่วนตัวนี้เป็น พันธุ์นี้เป็นโรเมนนะคะ โรเมน จะใบจะกรอบมากเลย อร่อย แต่ยังไม่ได้เด็ดไปทานเลยนะคะ จริงๆแล้วทานได้แล้วนะคะ ไซส์นี้นะคะ โรเมนแดงแล้วก็เขียว นี่ค่ะ นะคะ แต่ว่าถ้าเดือนพฤษภานี่เขาก็จะโตเร็วนะคะ ที่อยู่ในแปลงนี่ก็จะแข็งแรงไม่ต้องย้ายกล้าแล้ว แต่ก็จะถอนไปทานได้นะคะ หรือว่าจะเด็ดแต่ใบไปทานก็ได้เช่นกันนะคะ นี้เดี๋ยวที่อยู่ในถาดเพาะในถาดแยกกล้านี้นะคะ ก็จะเก็บเข้าบ้านเหมือนเดิมนะคะ เข้าไปโตใต้แสงไฟเหมือนเดิมนะคะ สนุกกับการปลูกผักนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ